จะสั่นนะเลย
เอานี่ลอง เอาแล้ว ผมติดลอง สวัสดีครับ ไม่มีพอคน
ยังเช้าอยู่ ไปลอง
ตื่นกันยังเนาะ
ไปลองกันมาแล้วนะ
เช้านี้อยู่กับทีมช่างไทยไอกาอินะครับผม เตือนครับเตือน
ตื่นกันหรือยัง
ใครจองตั๋วไว้เมื่อวานนี่ตกรถเด้อ
<laughs> จองตั๋วไว้ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
หนึ่งคน หนึ่งคนไม่ใช่พี่ไก่ เอาหาย โอ้ย แล้วให้ใครดูคนสบายนี่นะ
ทิ้งไว้งั้นแหละเดี๋ยวมีคนมา กี่โมงวันที่5
ตี 5:30
มา6 โมงวันผมจะตื่น
หนาว อากาศเย็นคนตื่นสาย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารท่านใดที่จองตั๋วไว้กรุณาขึ้นรถด่วน
เงียบกิ๊บ 1,000 ท่านนะครับผม เข้ามาแล้ว
สวัสดีคนดู 10,000 คนนะครับ
ยังไม่ทันได้เตือนกันเลย5 คนแล้วสวัสดีนะครับผม
ตื่นกันหรือยังเอ่ย
สวัสดีคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ทักทายกันได้นะครับผมแต่เช้าเช้า ส่วนมากจะยังไม่ตื่นเลยเนาะ
ไปครับไปโคราชบ้านอิงครับ
เช้านี้เดินทางไปโคราชกับทีมช่างไทยไอกาอินะครับผม
โคราชบ้านอิง
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาแล้วมาแล้ว เริ่มมาแล้ว
ตื่นกันหรือยังเนาะ
ใครจองตั๋วไว้ตกรถเด้อ รถออกแล้วนะครับผม ไลฟ์สดไม่ขึ้น มาแล้วค่ะช่างจีช่างหมิง สวัสดีครับผมคุณเสถียร
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ อ้าว ทำไมไอ้กะอีไม่ขึ้นวะ ไลฟ์สด หรือว่ามันไปขึ้น เนี่ย สวัสดี6ท่านนะครับผม มาเรามาเดินทางกันแต่เช้านะครับผม
ตอนนี้ดูถนนไปก่อนนะครับ
<laughs>
มันยังมืดอยู่ รอเช้าๆก่อนนะครับ เดี๋ยวถามมันดีนะว่าเราไลน์นี่ขึ้นช่องไหนลองถาม FC ดู ท่านผู้โดยสารที่จองตั๋วไว้นะครับ อย่าลืมนะครับรถออกแล้วนะ
ที่อยู่โคราชนะ ไอ้ปักธงชัยอ๋อครับผม
ผ่านครับทางผ่าน
ผ่านน่าจะผ่านครับ
ไปอำเภอเมืองครับ
ไปกันกี่คนครับไป2คนครับผมช่างหมีช่างกีเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมนะครับแพ็คคู่
ทีมเดิมครับทีมเดิมสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้ว สั่นๆหน่อยนะครับทางไม่ค่อยดี เอาเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับผม
ไอ้กะอีไม่ขึ้นเหรอ
ก็ขึ้นอยู่โคตรดีแน่เลย
ไหน ไอ้ไก่ว่าขึ้น แน่ไอ้กะอีไม่แจ้งเตือนเลย
เสียง
จริงๆไม่ขึ้นจริงเหรอ
อ๋อ โคตรดี Channel ก็ไม่
โคตรดี Channel
จะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะครับผม ไปทำอะไรกัน ไปส่งเครื่องเล่นนะครับผมจำนวน7ชุดนะครับ
ถาม FC ดิอันนี้
เนมบอกล้อหมุนตี 5คะช่างกีอ๋อเรามาตั้งแต่ตี 4แล้วนะครับผมเพิ่งจะขึ้นไลฟ์ให้ดูนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะยังไม่ตื่นกันนะครับ ขนาดตี 5:30แล้วก็ยังน่าจะยังไม่ตื่นกันนะครับผม
เดี๋ยว FC ยังไม่ตื่นกัน
ล้อหมุนตั้งแต่ตี 4แล้วนะครับผมออกจากโรงงาน นั่งรอรถตั้งนานอ๋อขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณนะครับ
ทำไมไลฟ์ช่องนี้คะ
มันเป็นช่องเดียวกันมั้ย
มันเป็นช่องเดียวกันหรือเปล่าครับโคตรดี Channel กับ ไอกาอินะครับผม
รบกวนถามหน่อย
ไอกาอิมันไม่ขึ้นใช่หรือเปล่าครับ ตอนตี 4อ๋อมารอตี 4แล้วค่ะอ๋อขอบคุณครับ
กินกาแฟรอเลยนะครับกินกาแฟรอเลย
เดินทางปลอดภัยนะขอบคุณครับผม คนละช่องค่ะอ๋อใช่เหรอครับ เพราะว่าน่าจะใช่แหละครับเพราะว่า ไอกาอิเรามันก็ไม่แจ้งเตือนนะครับ ผมก็อ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะครับอ่านได้แต่อยู่ไอช่องไอเครื่องหลักนะครับเครื่องไลฟ์นะครับ จะไปอ่านที่อีกเครื่องนึงก็อ่านไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้แจ้งเตือนเหมือนกันครับ มันอ่านได้เฉพาะอยู่เครื่องไลฟ์นะครับผมต้องจ้องแล้วก็อ่าน
ทำไมมันไม่ขึ้นไอคอนวะ
แล้วก็ เนี่ยมันไม่ขึ้นไออีนะนี่มันขึ้นโคตรดี เห็นไหมมันไม่มีคนดูแค่5คน
เออ
บางคนเขามันไม่ได้แจ้งเตือนไงไลฟ์มันไม่ได้แจ้งเตือนเขา
ยังไงวะ จะไลฟ์หรือจะลงก่อนวะ
เดินทางปลอดภัยนะขอบคุณครับขอบคุณครับผม11ท่านแล้วชวนเพื่อนมาช่องโคตรดีหน่อยนะครับผมโคตรดี Channel นะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราเพราะว่าเขาตั้งระบบไว้ให้นะครับ อันนี้เราไม่เป็นนะครับ
น่าจะเป็นช่องเดียวกันแต่ทำไมขึ้นโคตรดี
เนี่ยในนี้ก็ขึ้นโคตรดีนะมันไม่ได้ขึ้นไอ้ไก่ ทำไมไม่ลงก่อนแล้วขึ้นไอกาอิ ล่ะอ๋อ ผมคิดว่าอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าช่องนี้มันไม่มีใครดูนะครับ
เดี๋ยวขอลงก่อน
เพราะว่าตั้งนานแล้วมันเพิ่งได้9ท่านนะครับผม จะมีช่องไอกาอิช่องโคดี ช่องช่างไทยไอกาอิอ๋อเหรอครับผม ใช่ใช่ครับมันมีช่องช่างไทยไอกาอิเลยอันนี้เราไลฟ์ที่ช่องโคตรดีเนาะ ของบริษัทมี3ช่องค่ะอ๋อครับผม
มันยากเราอ่านคอมเมนต์ดี
จะไปทำงานแล้วนะเข้ามาทักโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวผมขอออกไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวหาทาง ขึ้นไลฟ์ช่องไอกาอิก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาทักทายกันเช้านี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอ ลองใหม่นะครับผมเพราะว่าเข้ามา ไลฟ์โคตรดีแล้วมันไม่มีคนเข้ามาดูเลยนะครับเพราะว่าขนาดเรายังไม่มีการแจ้งเตือนมาเลย เพราะว่าเราไม่ได้
ขอเซ็ตระบบใหม่นะครับ
ขอเซ็ตระบบใหม่นะครับ แอปนะครับผมอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอเซ็ตระบบก่อนนะครับ
เห็นไหม ขนาดของเรายังไม่แจ้งเตือนเลยนี่
ใช่